ด่วนกระแสช้างศึกฟีเวอร์สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีแทบแตกดารายังมาดูไทยเจออิรัก หลายชื่อออกแล้วสวัสดีครับมาพบกับนี่ครับคลิปมาดูบรรยากาศ ที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีกันหน่อยนะครับในเกมฟุตบอลคิงคัพ รอบชิงชนะเลิศนะครับที่ทีมชาติไทยเราเนี่ยจะพบกับอิรักนะครับ เดี๋ยวเตะสองทุ่มครึ่งนะครับแต่เก็บตกบรรยากาศให้ดูนะครับแฟนบอลเยอะมากนะครับที่เชียงใหม่โอ้โหอย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมที่น่าดูสุดๆนะครับแฟนบอลก็ให้ความสนใจเยอะเป็นเรื่องแบบน่าสนใจมากนะครับดูว่าโอ้โหบรรยากาศหน้าสนาม ทีมงานแสนสปอร์ตถ่ายมาให้ดูเนี่ยโอ้โหแน่นมากนะครับดูกองเชียร์มากัน ล้นหลามจริงๆครับเป็นภาพที่ดีมากนะเพราะอย่างที่บอกว่ากำลังใจของแฟนบอลชาวไทยเนี่ยจะเป็น สิ่งที่ดีให้กับนักเตะไทยในการ สู้กับอิรักนะครับอย่างเกมแรกที่เจอกับเลบานอนเนี่ยเสียงเชียร์จากแฟนบอลชาวไทย ช่วยนักเตะมีความกระหายมากยิ่งขึ้นนะครับและบรรยากาศมันก็คึกคักนะ และณสนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีเขาก็มีบูธกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับมีควิกวอลลิกมีตรงที่ให้ถ่ายรูปนะครับดูจากในภาพก็คึกคักกันพอสมควรเลยครับคุณผู้ชม แล้วก็รายชื่อผู้เล่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับคุณผู้ชมวันนี้รายชื่อของทีมชาติไทยเนี่ยสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่จะเจอกับอิรักออกมาแล้วนะครับโอ้โหก็น่าติดตามเหมือนกันโดยวันนี้เนี่ย ประตูเป็นฉัตรชัยบุตรพรหม แนวรับเนี่ยมีพรรษาเหมวิบูลย์ มีเอเลียสดอเลาะ ธีรทรบุญมาทันนิโคลัสมิเคลสัน แดนกลางเกมนี้เนี่ยมี สารัชอยู่เย็นอ่ามีเกษดากาแมน มีวีรเทพป้อมพันธ์ แนวรุกเนี่ยเป็นบดินทร์ผาลาสุประโชคแล้วก็ธีรศิลป์แดงดา จัดมาแบบนี้เดี๋ยวรอดูอีกทีว่า จะยืนกันยังไงนะครับ ในเกมเนี่ย อาจจะเล่นหลังสามก็ได้หรืออาจจะหลังสี่ก็ได้ได้หมดครับโอ้ถือว่าเป็นชุดที่น่าดูนะครับ โอ้บรรยากาศก็คึกคักก่อนเกมเนี่ยมีฝนตกลงมาเล็กน้อยด้วยแต่ไม่เล็กน้อยก็ถือว่าถล่มมันอย่างหนักอ่ะแต่ไม่หวั่นครับแฟนบอลชาวไทยไปชมไปเชียร์กันที่สนามเยอะมากจริงๆวันนี้ครับเต็มความจุแน่นอน นี่ครับดูบรรยากาศในกองเชียร์ดูสีสันนะครับอยู่คู่กับฟุตบอลไทยมาอย่างยาวนานนะเป็นภาพที่ น่าประทับใจนะครับบอกเลยว่าภาพเหล่านี้อยากเห็นเยอะๆกับทีมชาติไทยนะครับมันบ่งบอกว่าทีมชาติไทย นี่ มีก้องห้วยไร่ครับมาดูเกมนี้ด้วยโอ้โหนี่ก็เป็น อดีตนักฟุตบอลสมุทรปราการนะ เป็นนักร้องชื่อดังครับโอ้ฮอตมากครับคุณก้องห้วยไร่เดินมากับแฟนแล้วก็มีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปน่าจะสร้างสีสันได้เป็นอย่างดีครับคุณก้องห้วยไร่แล้วก็ชอบฟุตบอลอยู่แล้วนะส่วนนี้ครับเป็นกลุ่มกองเชียร์ทีมชาติไทยอีกหนึ่งกลุ่มหนึ่งนะครับนี่ เชียร์กันแบบฮึกเหิมนะครับร้องเพลงเชียร์กันตลอดเวลาเลย ติดตามรับชมกันนะครับย้ำอีกครั้ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยเจออิรัก ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับประตูฉัตรชัยแนวรับธีรทรมิเคลสันพรรษาเอเลียสกลางเนี่ยสารัตวิรเทพ แล้วก็มีกฤษดากาแมนขณะที่โนลุกเนี่ยธีรศิลป์สุประโชคบดินทร์ผาลาอย่างที่บอกว่ามาโน่จัดมาแบบนี้มันน่าสนใจว่า จะเล่นตำแหน่งไหนกันบ้างใครเล่นตรงไหน คือน่าดูเลยผมพูดเลยนะครับติดตามรับชมกันสองทุ่มครึ่งทางไทยรัฐทีวีนะอย่าลืมติดตามนะครับ เอ ไอ เอส Play ก็ถ่ายหรือใครที่ไปเชียร์ที่สนามก็น่าจะมีความสุขนะครับที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปีก็หวังว่าหลังจบเกมนี้เราจะคว้าแชมป์ด้วยกันนะก็อยากเป็นแชมป์คิงคัพ เรียกความมั่นใจก่อนจะไปเจอเอสโตเนียจอร์เจียไปอุ่นเครื่องแล้วก็เดี๋ยวเจอจีนเจอสิงคโปร์รวมไปถึงเอเชียนคัพนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูกันครับคลิปนี้ประมาณนี้